ตรงนี้ผมจะใช้เป็นก๊อกน้ำนะครับ ก็เป็นก๊อกน้ำทั่วไปเลยครับ ก๊อกน้ำทองเหลืองนะครับ ทำไมถึงได้ไม่ใช้ก๊อกน้ำพลาสติก เพราะว่าก๊อกน้ำทองเหลืองเนี่ยมันเชื่อมได้นะครับ มันเชื่อมตะกั่วได้ แต่ก๊อกน้ำพลาสติกเนี่ยมันต้องหยอดกาวนะครับ อืม เดี๋ยวผมจะลองก๊อกน้ำเนี่ยไปสวมกับเจ้าหางเสือเรือดูนะครับ มันจะเล็กกว่าเห็นไหมครับ เราต้องเจาะรูเพิ่มนะครับ แต่ทางถ้าถ้าด้านนี้พอดีเลยครับ ด้านใหญ่พอดีเลย ก็จะสังเกตเห็นได้ชัดเลยนะครับว่ารูน้ำมันใหญ่ขึ้นนะครับ ของเดิมมันเป็นรูนิดเดียวครับ เวลา ปั๊มน้ำมันดันแล้วมันไม่พอขับนะครับ ไม่พอแรงขับนะฮะ จากนั้นผมจะเอาไปขันเกลียวนะครับ อยากจะรู้ว่าเจ้าวาล์วน้ำด้านในเป็นยังไงบ้างครับ ตัวนี้เราต้องใช้ เจ้ากุญแจเบอร์สิบเก้านะครับ เอาเบอร์สิบเก้ามาไขออกนะฮะ หน้าตาที่ได้ก็จะประมาณนี้ครับ เห็นไหม นี่คือหน้าตาของมันเวลาถอดออกมาแล้วนะครับ คือมันไม่มีอะไรล็อกเจ้าวาล์วน้ำเลยนะ แค่เคาะออกก็หลุดแล้วครับ เนี่ย จากนั้นเราจะเลื่อยทิ้งนะครับ เลื่อยด้านเล็กทิ้งนะ เพราะว่าด้านเล็กมันใส่กับเจ้าบ้องหางเรือไม่ได้นะครับ ถ้าเราไม่เลื่อยทิ้งเนี่ย มันจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่ได้นะครับ เรือนะ เราก็ต้องตัดทิ้งไปเลยครับ หน้าตาที่ได้ออกมาก็จะประมาณนี้ครับ จากนั้นผมจะใช้ตะไบนะครับผมจะใช้ตะไบแต่งเก็บงานนะครับให้เนื้อทองเหลืองมันสม่ำเสมอกันนะครับ เนื้อมันเอียงๆอยู่นะครับผมจะแต่งให้มันเสมอกันเลยนี่ได้แล้วเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ครับ จากนั้นเราจะเอาตัววาล์วน้ำเนี่ยใส่ลงไปเลยนะครับก็ใส่ลงไปให้เหมือนเดิมแล้วครับ มันจะมีร่องอยู่นะครับใส่เข้าไป เนี่ยเหมือนเดิมแล้วครับใช้ได้แล้ว จากนั้นเราจะถอดหางเสืออันเก่าทิ้งนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ หางเสืออันนี้ถ้าใครยังไม่ได้ชมคลิปนะครับยังไม่ได้ชมคลิปเรือเรือเรือบังคับนะที่เป็นปั๊มน้ำตัวนี้นะครับใช้หางเสือแบบนี้นะลองเข้าไปชมย้อนหลังดูครับมีเดี๋ยวหรืออาจท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ก็ได้ครับท้ายคลิปนะ จากนั้นผมจะเอาลูกหมูนะครับตัดออกเลยตรงแหลมๆนะครับตัดออกให้มันสม่ำเสมอกันนะครับ ให้หน้าตัดมันเป็นด้านแบนๆนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ครับนี่เป็นบ้องกลมๆเลยเห็นไหมครับเนี่ยแจ๋วเลยเดี๋ยวจะเอาปั๊มน้ำใส่เข้าไปให้ดูนะครับ วาล์วน้ำวาล์วน้ำไม่ใช่ปั๊มน้ำนี่ก็จะอยู่ในลักษณะนี้เลยครับเห็นไหม ประมาณนี้เลยครับ ถึงขั้นตอนการบัดกรีแล้วครับนี่ ผมจะใช้ตะกั่วนะครับตะกั่วตะกั่วที่เราใช้บัดกรีชิ้นงานเนี่ยนะครับบัดกรีเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยนะครับเชื่อมลงไปเลยครับ เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ครับแน่เห็นไหม เชื่อมอยู่เลยนะครับแบบนี้เชื่อมอยู่นะแบบนี้อยู่ไม่มีน้ำรั่วแน่นอนครับรับประกันเลยนะครับอยู่แน่นอนปึ๊กเลยแหละ อ๋อลืมบอกนะครับด้านท้ายผมได้เจียอ่าเอาบอสเจียไว้นะครับให้ให้น้ำมันระบายออกได้นะฮะ นี่ ผมจะใช้ไอ้เหล็กแผ่นเดิมนี่นะครับมันเป็นสังกะสีนะ ก็จะบัดกรีติดไปเลยครับติดกับเจ้าวาล์วน้ำนะครับ เราจะตั้งศูนย์ให้มันตรงก่อนแล้วเชื่อมติดไปเลยครับเวลาเลี้ยวเราก็จะใช้เลี้ยวตัวนี้แหละนะไอตัววาล์วน้ำนี่แหละครับ ทำเหมือนเจ็ตสกีอะครับคล้ายๆเจ็ตสกีนะครับ เสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ครับนี่ฮะมีรูพ่นน้ำนะครับยกได้มันก็จะเลี้ยวเลี้ยวแต่พวกนี้มันจะเลี้ยวไวมากเลยนะครับเพราะว่าเลี้ยวนิดเดียวมันก็จะเรือแทบจะกลับลำเลยแล้วครับ ปรับรีโมทต้องปรับตัวนี้ให้ช้ามากเลยไม่งั้นมัน ไม่งั้นมันเลี้ยวไว้นี่เกินเลี้ยวไวเกินครับ จะทำให้เรือล่ม ก็เลยลองปรับให้มันช้าละ speed ตัวนี้กับมอเตอร์ตัวนี้เป็นมอเตอร์น้ำผ่านนะครับต้องใช้น้ำเลี้ยงตลอดแต่ผมไม่ได้ต่อสายยางไว้นะครับ ช่วงนี้ก็กำลังหัดบังคับอยู่นะครับเพราะว่ายังไม่ชินมือนะครับมันมันมันเขาเรียกอะไรอะ first flight นะน้ำแรกเลยนะครับที่ลงไปในน้ำเราก็พยายามบังคับให้มันคล่องมือก่อนนะครับทำท่าจะจมอีกแล้วครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบต เจ็ดจุดสี่ นะครับอาจจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่หางเสือก็ ใช้ก๊อกน้ำทำนะครับ ตอนนี้กำลังหัดบังคับอยู่นะครับเดี๋ยวถ้าบังคับคล่องมือแล้วผมจะกำเต็มที่เลยนะครับก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะวิ่งได้เร็วแค่ไหนนะครับ แหมอย่าลืมดูกันเพลินนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ ย้ำอีกทีนะครับว่าแบตเป็นแบต เจ็ดจุดสี่ นะครับ อาจจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ ยิ่งน้ำเป็นคลื่นด้วย โอ้โห ยิ่งลำบากครับ
สำหรับ เอฟ ซี ท่านที่ชมแล้วรู้สึกชอบรู้สึกถูกใจนะครับ มันทำแบบ ดี ไอ วาย ง่ายๆเลยนะครับ จากของใช้ในครัวเรือนนะครับก๊อกน้ำบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็กดแชร์ให้หน่อยครับนะทำเรือเขาเรียกเจ็ตนะ เรือเจ็ตพ่นน้ำจากก๊อกน้ำครับ
ตายแบตหมด แบตหมดแล้วครับ แบตหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นะฮะ ถ้าหากท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ผมลาก่อน สวัสดีครับ แล้วเจอกัน อี พี หน้านะครับ อาจจะมาเป็นแบตสามเซลล์ให้ได้เห็นกันนะครับ ตอนนี้เป็นแบตสองเซลล์อาจจะไม่แรงเท่าไหร่นะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันตอนแบตสามเซลล์ครับ ตอนนี้สั่งแบตสามเซลล์มาแล้ว ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ